เชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ ทุกเช้าวันอาทิตย์กับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาทาง NBT
ยามเย็น ฉันมาเดินเล่นในท้องทุ่งนา ลมมาพัดมา ก็ยิ้มข้าโอลา สุขสันต์ สองเราเดินเคียงคู่กัน สองเราเดินเคียงคู่กัน เปรียบเหมือนฟ้า เหมือนตะวันบ้านนา ตกใจนะความรักของข้า ตะวันมานาพาให้มาเจอกัน ทุ่งรวงทองสองตาแลมองไปสุดตา ใน ทุ่งนามีทั้งข้าวปลา สองเราลื่นเริงสำราญสองเราลื่นเริงสำราญสนุกสนานอยู่ด้วยกันมันพื้นนา ปีนี้ข้าวมีราคาขายข้าวในนาเราคงได้แต่งงานปีนี้ข้าวมีราคาขายข้าวในนาเราคงได้แต่งงานเมื่อยามเย็นฉันมาเดินเล่นในท้องทุ่งนา ลมพัดมา หน้าอุรา สองเราเดินเคียงคู่กันสองเราเดินเคียงคู่กัน เปรียบเหมือนฟ้า เหมือนตะวันบ้านนา สุขใจนะความรักของข้า ตะวันบ้านนาพาให้มาเจอกันทุ่งรวงทองสองตาแลมองไปสุดตา มีทั้งข้าวปลา สองเราเลิงเลิงสำราญสองเราเลิงเลิงสำราญสนุกสนานอยู่ด้วยกันบนพื้นนา ข้าวมีราคาขายข้าวในนาเราคงได้แต่งงาน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ เช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนะครับและก็วันนี้ผมก็จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อไปปฏิบัติภารกิจ ซึ่งมีเรื่องสำคัญแล้วก็เดี๋ยวคงจะได้เล่าสู่กันฟังนะครับ ขอเริ่มต้นจากเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ 19 กันยายนนั้นผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยเลย มีความวิตกกังวลว่า มีการชุมนุมของ กลุ่มผู้คนทั้งที่กรุงเทพมหานครและก็ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากเนี่ยวิตกกังวลกันมา แทบจะเรียกได้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์แล้วก็มีความเป็นห่วงบรรยายว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับประการแรกเนี่ยผมก็ต้องขอเรียนว่าในส่วนของการชุมนุมที่กรุงเทพมหานครนั้น ขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ชุมนุม ที่การชุมนุมใหญ่นั้นก็ผ่านพ้นไปโดยไม่ได้มีปัญหาหรือเหตุการณ์อะไรนะครับแล้วก็ขอถือโอกาสนี้ เรียนว่า ในเรื่องปัญหาทางการเมืองนั้น เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภา ซึ่งรัฐบาลได้ขอให้เปิดให้มีการอภิปรายทั่วไปในกรณีที่จะมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอของคณะกรรมการสมานฉันท์ ที่รัฐสภาได้ตั้งขึ้นนะครับ เท้าความนิดนึงครับว่าเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเรื่องของปัญหาการปฏิรูปการเมืองเนี่ยก็ถกเถียงกันมาโดยตลอด แล้วก็ดูจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งครับซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนยังมีความเห็นที่แตกต่างกัน หลังจากเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายในเดือนเมษายนนั้น ผมได้ขอเปิดอภิปรายทั่วไปในสภาเพื่อรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกรัฐสภา แล้วก็ได้ตัดสินใจในวันนั้นว่า จะให้สภานั้นได้ช่วยตั้งคณะกรรมการขึ้นมา2คณะคณะหนึ่งมาดูเรื่องของการ ตรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆในช่วงนั้น แล้วก็อีกคณะหนึ่งก็มาดูในเรื่องของการหาทางออกในทางการเมืองในเรื่องของความสมานฉันท์การปฏิรูปการเมืองและก็รวมไปถึงการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญด้วยนะครับซึ่งต่อมาท่านประธานรัฐสภาก็ได้กรุณาตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมา2ชุด นะครับแล้วก็ได้ทำงาน คณะกรรมการที่ทำงานในเรื่องของการไปศึกษาเกี่ยวกับประเด็นความสมานฉันท์การแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือการปฏิรูปการเมืองเนี่ย ก็ได้ทำรายงานเสร็จสิ้น นะครับแต่ว่าบังเอิญช่วงที่ทำรายงานเสร็จนั้นเป็นช่วงที่อยู่ในระหว่างการปิดสมัยประชุม นะครับก็ไม่มีโอกาสที่จะเอารายงานนั้นเนี่ยเข้ามาเพื่อให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยได้แสดงความคิดเห็น ความจริงพอเปิดมาเมื่อเดือนสิงหาคมนั้นก็มีปัญหาอีกเพราะว่าสมัยประชุมที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเป็นสมัยประชุมนิติบัญญัติ นะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาเรื่องอื่นได้ นะครับรัฐบาลก็เลยใช้วิธีการในการเปิดประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อให้มีการอภิปรายทั่วไปเมื่อวันพุธและก็วันพฤหัสบดีนะครับเพื่อรับฟังความคิดเห็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญและประเด็นอื่นๆพี่น้องประชาชนที่ติดตามการถ่ายทอดสดก็จะทราบนะครับว่าแม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายอยู่แต่ผมก็ได้เสนอทางออกหรือว่าทางเดินต่อไปในเรื่องนี้ โดยสรุปก็คือว่าคณะกรรมการสมานฉันท์นั้นมีข้อเสนอหลายส่วนครับ ส่วนแรกก็คงจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องมีกระบวนการในการสร้างความสามัคคีสมานฉันท์ในรูปแบบต่างๆนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาครับทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องการเห็นด้วยและรัฐบาลก็จะทำหน้าที่ในการสนับสนุนส่งเสริมนะครับตามโครงการหรือด้วยวิธีการต่างๆส่วนที่2เนี่ยในแง่ของการมองไปในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะมีการตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อดำเนินการในเรื่องของการปฏิรูปการเมืองหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการจัดทำ รัฐธรรมนูญที่จะมีความสอดคล้องกับสถานการณ์เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น ก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลและก็สมาชิกรัฐสภาดูจะเห็นพ้องต้องกันและก็คงไม่มีปัญหาในการที่จะเดินหน้าต่อไป แต่ว่าเฉพาะหน้านั้นเนี่ยทางคณะกรรมการได้เสนอให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญใน6ประเด็น นะครับแล้วก็ อยากจะให้มีการดำเนินการในเรื่องนี้ แต่ว่าต้องยอมรับครับว่า เมื่อมีการรายงานเสร็จเนี่ย นะครับก็มีกลุ่มทั้งสมาชิกรัฐสภาทั้งกลุ่มมวลชนพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยนะครับกลุ่มที่เห็นด้วยก็มีนะครับแล้วก็มีการถกเถียงกันมากว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร หลังจากที่ฟังความคิดเห็นของสมาชิกรัฐสภาทั้งสองสภาแล้วเนี่ย ผมก็เสนอทางออกครับ โดยมีหลักการว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้นผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ควรจะกระทำเพราะว่า รัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 นะครับในวันที่มีการ ลงคะแนนรับ ในกระบวนการของประชามตินั้นก็มีการพูดกันครับว่ายังมีบางจุดหรือว่ายังมีบางเรื่องที่สมควรจะได้รับการแก้ไขเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นเพื่อให้การทำงานของรัฐบาลของสภาเนี่ยสามารถตอบสนองพี่น้องประชาชนได้ดีขึ้น แต่ว่าผมก็ได้เสนอครับว่าถ้าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้นต่างคนต่างเสนอเนี่ยแทนที่จะเป็นเรื่องของความสมานฉันท์ก็จะกลายเป็นปมความขัดแย้งใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็บอกว่า ทุกพรรคการเมืองและทางวุฒิสภาเนี่ยน่าจะได้หารือกันว่า จะเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเข้าไปสู่สภานั้นควรจะเป็นร่างที่ทุกฝ่ายตกลงกันก่อนล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะให้เกิด ความสมานฉันท์ในกระบวนการนี้ ข้อที่2ก็คือว่า ในขณะที่สมาชิกรัฐสภาอาจจะตกลงกันได้เนี่ย แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของประเทศคือประชาชน เพราะฉะนั้นการจะไปแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแล้วก็อาจจะมีบางกลุ่มบางฝ่ายซึ่งยังไม่เห็นด้วย ก็น่าที่จะมีกระบวนการบางอย่างนะครับที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ยอมรับ การแก้ไขหรือแสดงออกว่าจะไม่ให้มีการแก้ไขที่ทุกฝ่ายเนี่ยน่าจะมองเห็นว่าเป็นทางออกที่ตกลงร่วมกันได้ ข้อเสนอของผมในวันนั้นก็คือว่าหลังจากที่ผมเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาก็จะได้มีการนัดหมายวิปของ3ฝ่ายคือทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและวุฒิสภา เพื่อมาตกลงกันครับว่าจะเดินหน้าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งซึ่งขณะนี้มีข้อเสนอมา3ข้อนะครับที่ผมได้เสนอให้เป็นทางเลือก ข้อแรกก็คือแทนที่จะให้ทางสภาเนี่ยแก้ไขรัฐธรรมนูญกันเอง ก็อาจจะมีการตั้งองค์กรเฉพาะขึ้นมานะครับก็นิยมเรียกกันว่าสสรนะครับแต่ว่าคงไม่ได้หมายความว่าเป็นสสรที่ต้องใช้เวลาในกระบวนการในการไปคัดเลือกสรรหามาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจะเป็นการอาจจะกำหนดไปเลยว่า1ใน4มาจากสมาชิกรัฐสภา1ใน4มาจากสสรปี40 1ใน4มาจากสสรปี50คัดเลือกกันเองนะครับแล้วก็อาจจะมีในส่วนของนักวิชาการหรือผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาอีกส่วนหนึ่ง